เธอสายเก๊
เธอ ស្អី
ធ្វើ ធ្វើសំណង់ប៉ាប្រុសប្រុសវាថា
ออก
មី ស្រីស្រី កុំចេះ
ออกจากป่าทุเรียนก็มามัดเหล็กอ้าว มัดเหล็ก จองอะไรบ้านเอง
ចងដៃ
ฮะ
ចងដៃចង
มัดเหล็ก มัดเหล็กทำคานเนาะคานบ้าน อันนี้เป็นทำโอ ฝึกไว้พี่น้องคะป้าแก้วเกิดมาก็ไม่เคยก่อสร้าง ฝึกมัดเหล็ก น้องเล็ก น้องเล็กมัดเก่งเด้อค่ะ พี่น้องคะน้องเล็กมัดเก่งขนาดนี้นี่เคยเคยทำบ้านทำก่อสร้างใช่ไหมเล็ก
អញ្ចឹងមានណា
เออทำบ้านตัวเอง ป้าแก้วโดนลวดทิ่มเนี่ยทิ่มมือ
អា ដល់ពេលយើងនិយាយថាមីស្រីស្រីបាដាក់បាយគេស៊ីទេកុំចេះរើតាមមកហូបទៅ
อันนี้ก็หกโมงแล้วหกโมงเย็นแล้ว
ពិសេសអ៊ំយែងមកហើយសិតមីស្រីស្រីខឹងតែណាប្រុសប្រុសណា
ដៅនោះ
មិនងាយណាស់
អូមិនអំបែចាក់ឲ្យឡង
ចាក់តែអត់ហូបអត់ទាន់ហូបវាអត់មានស្អីខ្លែង
แต่ป้ามองไม่เห็นแหละ
តើតែមានអីខ្លែងមិនហូប
មានអ្នកណាតតំណែង
មានតែសាច់ជ្រូកអាំងសាច់គោអាំងនៅតឹងពីសើមិនតែខ្លាចខូច
ប្រយធ្វើអីហើយមក
នៅ ចា
នោះក្រាន មីងនាងដាក់ប្រកាសភ្លើងដុតត្រីអាំងវាមកខ្ញុំត្រីឆ្កែឲ្យវានិយាយស៊ីអស់ហើយ
ปลาอะไรปลาเค็ม
តាតលី
ปลาตากแดด ปลาเค็ม ปลาทะเล อันนู้นอันนู้นเขาคล่องอันนู้นเขาเก่งใช่ไหมไอ้ที
จ้า
อันนู้นงานอาชีพเหรอมืออาชีพใช่ไหม
จ้าจิ
เออมืออาชีพ <laughs>
มาจิกทางสำนักอ่ะป่ะ
เอออันนู้นเขามัดเก่ง แต่ข้างนี้มือสมัครเล่น
ញ៉ាអើយញ៉ា អើយ
เฉพาะป้าแก้วป้าแก้วทำไม่เป็น
ញ៉ា បងប្អូននៅ ខ្មែរថ្ងៃនេះខ្ញុំធ្វើណង
ฮะ รู้สึกว่าหิวข้าวแล้วตอนนี้ ป้าจะกลับบ้านแล้วจะไปหุงข้าวดีกว่า นี่ค่ะหน้างานเนาะ หลังจากออกจากป่าทุเรียนแล้วก็เข้างานก่อสร้าง สู้ตาย เล็กสู้ไม่สู้เล็ก
មួយ
สู้ไม่สู้วะสู้ตายเลยค่ะนี่ ทำยาวๆไปเลย ยังบ่ทันได้หุงข้าวอยู่พี่น้องค่ะ ออกจากป่าทุเรียนก็เข้ามามัดเหล็กต่อเลย ไม่มีเวลาเนาะค่ะเนาะทำไม่ทัน นี่แหละค่ะทีมงาน ทีมงานป้าแก้วสู้ตายแล้ว ทำนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะป้าแก้วไปหุงข้าวก่อนจ้า